สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการดูเรื่องราวความรักนะทั้ง 12 ราศีเลย ของเดือนกันยายนปี 2564 ค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ เราก็จะดูทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะก็แบ่ง part กันไปวันนี้ขอเริ่มที่คนโสดนะ โดยวันนี้อลิสจะใช้ในตัวของชาแมนทาโร่นะคะชาแมนทาโร่ตัวนี้เป็นตัวดูให้กับราศีกันย์ ซึ่งอลิสได้สับไพ่ล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่ขึ้นมาแยกให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะ ขอเริ่มที่คนโสดหรือคนที่มีตัวละครอารมณ์แอบชอบก่อนดีกว่านะคะ สิ่งแรกที่อลิสเห็นอลิสขอดูในความคิดค่ะ ในเดือนกันยายนอ๋อต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนเกิดคุณด้วยเนาะ ยังไงก็ Happy Birthday นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดเลย อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในช่วง มันอาจจะมีวิกฤตหรือมันอาจจะทำให้ชีวิตเรารู้สึกมันไม่ happy แต่ก็อยากให้คุณมองโลกในแง่บวกบ้าง แล้วก็ลองแบบพัฒนาตัวเองนะคะ อยากให้ทำอะไรที่อลิสเชื่อว่าชาวราศีกันย์ทุกคนค่อนข้างที่จะ strong แหละ แล้วก็ มันจะเจอเรื่องอะไรหลายๆอย่างมาในช่วงจังหวะหนึ่งเนาะ แต่ก็เรามองว่ามันผ่านไปได้แล้วอลิสก็ยังเป็นเพื่อนคุณอยู่ตรงนี้ละกัน ยังไงใครที่เป็นชาวกันย์แล้วยังไม่เคยติดตามอลิสก็กด subscribe กด follow กันไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ สิ่งแรกที่อลิสดูก็คือคนโสดในเดือนกันยายน feeling นะ feeling หรือความรู้สึกเนี่ย เรามองว่าอิสระมากขึ้น อิสระที่จะรักทั้งตัวเอง แล้วก็อิสระที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันในช่วงเดือนกันยายนนี้ แล้วก็ค่อนข้างมองบวกขึ้นค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นราศีกันย์ที่กดดันตัวเองมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ เหมือนโสดมานานแล้วก็อาจจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่มีคู่หรอก เราไม่มีแฟนหรอก เรามีความรักยาก เราชอบใครก็ไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพูดลบๆให้กับตัวเอง แต่เรามองว่าเดือนกันยายนเนี่ยชาวราศีกันย์ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเปิดใจมากขึ้นค่ะ มองโลกในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็อิสระที่จะได้รักมากขึ้นด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครยังแอบรักแอบชอบอยู่ เราคิดว่าคุณจะมีเสน่ห์ในเดือนเกิดตัวเอง และทำให้คนที่คุณกำลังแอบชอบเนี่ยหันมาสนใจคุณได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัวละครอะไรเลย อลิต้องบอกว่าเดือนกันยายนก็แอบจะได้เจอเหมือนกัน เพราะออร่าค่อนข้างพุ่งนะ สิ่งนี้คือเราเปิดเรื่องของเสน่ห์ขึ้นมานั่นแหละค่ะ เพราะว่าพอเอามาจับคู่กันแล้วเนาะ 2ใบนี้เรามองว่าเสน่ห์ดึงดูดชาวราศีกันย์มีมากๆเลยในเดือนกันยายนนี้แล้วก็เรามองว่าเป็นเสน่ห์ที่จริงๆคุณไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องหา ไม่ต้องมานั่งถามใครหรอกว่าตัวเองมีเสน่ห์แบบไหน เรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนาะ หรือคิดอะไร หรือ action อะไรในช่วงเดือนกันยายนน่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นเสน่ห์มากกว่า แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องฝืนเป็นธรรมชาติของตัวเองนะคะมาจากจิตใจค่ะมาจากเขาเรียกว่าบางทีแล้วเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วก็อวยคุณขึ้นมาแล้วก็แบบอาจจะชื่นชมจนคุณรู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมั่นใจที่จะรักตัวเองมั่นใจที่จะแบบเขาเรียกว่าไงเปิดใจอะเปิดใจที่แบบโอเคฉันก็ฉันสวยอยู่เด้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็มองว่าชาวกันมีความคิดที่ดีคือเรามองในตัว mindset แล้วก็ตัวการกระทำในเดือนกันยานะคนโสดค่อนข้างดีเลยนะคะถ้าเราถามว่า ถ้า ในเดือนกันยาจะสละโสดหรือแบบได้เจอความรักหรือความรักเป็นอย่างไรบ้างนะ เราเห็นว่าจริงๆแล้วชาวราศีกันมีสิทธิ์ที่จะได้เจอใครสักคนแน่ๆแหละต่อให้โสดมานานจะเป็นการเจอความรักแบบเชิง ตัวตนก็ได้ค่ะหรือว่ารู้สึกคิดถึงความรักเก่าๆมันอาจจะไม่ได้แบบว่าอยากได้ความรักเก่ากลับมานะมันเป็นฟีลแบบเราเริ่มนึกถึงใน moment ที่เรามีความรักใน moment ที่ตอนเรามีคู่ในตอนที่เราแบบว่าเริ่มมองว่าอนาคตถ้าเรามีคู่จะเป็นแบบไหนหรือคู่ของเราจะเป็นแบบไหนเราเลยมองว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดใจแล้วก็ได้เจอนะจริงๆแล้วมีคนแอบรักแอบชอบแอบมองคุณอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าคุณจะมองเห็นไหมเรามองว่า คุณเลือกที่จะมองเห็นมากกว่าถ้าคนที่แอบรักแอบชอบคุณไม่ได้ถูกใจไม่ได้ต้องตาต้องใจชาวราศีกัน ชาวราศีกันก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้ามันถูกตาต้องใจเหมือนกันหรือเขาก็มีเสน่ห์เหมือนกันมันมองว่ามีเขาเรียกสามารถที่จะ spark กันได้นะคะมีจุด spark เกิดขึ้นในเดือนกันยายนแต่คุณจะรักษาจุด spark นั้นไว้ได้ดีไหมขึ้นอยู่กับคุณแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับอลิสเนาะ ได้กลิ่นอายของความรักของชาวราศีกันเกิดขึ้นเนาะเสน่ห์ดึงดูดอะไรประมาณนี้ด้วยส่วนในเรื่องของวันเกิดหรือช่วงวันเกิดใครจะคาดหวังหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองอลิสแนะนำเลยนะเพราะว่าค่อนข้างดีด้วยเพราะใบสุดท้ายค่ะสิ่งที่เขาแนะนำคนโสดชาวราศีกันไว้ก็คือว่าทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็ทำให้มันเต็มที่นะคะอย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆเช่นเราจะรักใครชอบใครเนี่ยไม่ต้องไปเบรกอะไรตัวเองมากหรอกเราเข้าใจนะว่าคุณเบรกตัวเองเพราะคุณอาจจะแบบไม่อยากเจ็บใช่ไหมไม่อยากที่จะ เสียใจหรือว่ารักมากไปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสร้างข้ออ้างหรือสร้างกำแพงขึ้นมาทั้งหมดอะตรงนั้นเรามองว่าเดือนนี้อยากให้ทำตามสัญชาตญาณแล้วก็ ทำให้มันเต็มที่เพราะว่ามันคือความรู้สึกรักอะมันเป็นตัวอารมณ์อะดังนั้นชาวกันเองคืออย่าใช้สมองกับความรักมากถ้าใช้สมองมากก็อาจจะอยู่คนเดียวก่อนก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะกำลังมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแซงได้เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบ general อะคุณมันไม่สามารถที่จะบอกว่ามันตรงกับคุณแบบ 100% อะแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นคำเตือนหรือว่าเป็นคำแนะนำที่คุณจะไปปรับใช้ได้อลิสก็ยินดีเนาะคุณลองเอาไปปรับก็ได้ว่าถ้าเดือนนี้มันยังจะไม่ได้เปิดใจอยากจะมีใครเข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดในด้านของการงานเนาะหรือจะเป็นเรื่องของการดึงดูดการช่วยเหลือนะคะกับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยได้เหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เรามองว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกันเลยก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนโสดทุกๆคนนะคะเป็นการอ่านแต่ละเดือนนะคะสั้นๆได้ใจความแล้วก็เอาไปปรับใช้ตามสไตล์ของตัวเองแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีตัวละครอยู่แต่เราแบบไม่ใช่เชิงแอบชอบเป็นคนคุยมาดูลักษณะต่อไปค่ะอันนี้ลิจะอ่านสำหรับคนมีคู่แล้วก็เป็นคนที่คุยนะเป็นคนคุยแบบได้เดทได้ something คุยกันมาแล้วแล้วก็ยังไม่ชัดเจนถือว่าเป็นคนมีคู่เหมือนกันนะ ขอเปิดสถานการณ์ที่ผ่านมากันนิดนึงขออ่านความสัมพันธ์นะองค์รวมจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ สิ่งที่เห็นอันนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยจะมีความระแวงนะระแวงคนรักระแวงคนที่ตัวเองคุยอยู่แล้วก็ค่อนข้างกลัวแหละค่อนข้างขี้กลัวในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนจะมาถึงช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็กลัวเก่งคิดเก่งคิดในแง่ดีแง่ลบเดี๋ยวก็คิดไปอีลุงตุงนังก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจับโมเมนต์จับความรู้สึกตัวเองได้หรือเปล่าหรือไม่ก็นะคะใครที่คบกับชาวราศีธาตุดินเหมือนกันเนาะมังกรพฤษภกันอะไรเงี้ยเราก็มองได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความระแวงระมัดระวังค่อนข้างเยอะแต่พอเป็นในช่วงของ เดือนนี้เนาะเป็นช่วงของเดือนนี้ค่อนข้างจะแบบว่ารีแลกซ์มากขึ้นนะคะในตัวละครทั้งคนรักหรือคนที่คุณแอบชอบอะไรทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะสบายใจต่างคนต่างมีพื้นที่เป็นของตัวเองค่ะแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เชิงคำว่าละเลยกันนะแต่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรกันนะคะแต่ช่วงนี้คือเรายังไม่สามารถที่จะแบบ take care กันได้นะช่วงนี้เธอต้อง take care ตัวเองไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยก็มีความเข้าใจกันเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องนึงที่มันก็ยากสำหรับชาวกันเหมือนกันเพราะปกติเวลางี่เง่ามาชาวกันก็ดื้อหัวชนฝาอะไรเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้คุณก็ไม่ค่อนข้างจะไม่ดื้อแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองพอตัวเหมือนกันถือว่าทำได้ดีนะถ้าใครฟังแล้วแล้วรู้สึกว่าฉันเป็นกันที่ยังดื้ออยู่แล้วยังดื้อในเดือนของตัวเองนะคะขัดกับไพ่อย่างเงี้ยเนาะเราก็บอกว่าเราจะบอกว่ามันก็จะส่งผลไปอีกแบบนึงเลยเนาะเพราะการกระทำมันจะส่งผลกับเรื่องของผลลัพธ์ดังนั้นคุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้นแต่เราเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ชาวกันค่อนข้างรีแลกซ์ขึ้นกับความสัมพันธ์เนาะคือระแวงอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในเดือนกันยายนอ่ะค่อนข้างที่จะเบาคนที่คุยอยู่ถามว่าจะชัดเจนไหมจะอะไรไหมเรามองว่ามันไม่ใช่เป็นช่วงที่ต้องขมวดปมให้ชัดเจนอะแต่มันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างกลับไปประเมินผลหรือไปทบทวนว่าเรากับเขาเหมาะกันแบบไหนเรากับเขามีอะไรที่เข้ากันได้แล้วก็มีอะไรที่เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นช่วงประมวลผล เสร็จแล้วมันก็เลยเกิดในเรื่องของการตัดสินที่อลิสบอกไปเนาะว่าจริงๆแล้วจะตัดสินว่าชัดเจนเลยไหม อาจจะเป็นปลายปลายเดือนหรือไปเข้าตุลาเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าใครทำ process ที่อลิซพูดมาว่าคุณเคลียร์ใจมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วคุณแบบว่าสบายใจอะไอสิ่งที่อลิซอ่านมาใน part ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นแบบนั้นแล้วมันกำลังเคลียร์ใจได้นะคะคือทบทวนกันเรียบร้อยแล้วมีจุดประเมินผลกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยในเดือนนี้ค่ะในเดือนกันยาเนี่ยก็สามารถที่จะบอกว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์ได้ส่วนใครที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะเป็นคู่รักเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องของอารมณ์นะคะหรือเป็นเรื่องของตรรกะเหตุและผลเหตุและผลชาวกันกับเหตุและผลชาว ธาตุดินเหมือนกันเรารู้สึกว่าดินกับดิน เดือนนี้ชาวกันดินกับดินมักจะปะกันบ่อยนะคะแต่ใครที่คบกับชาวราศีอื่นที่ลินไม่ได้พูดไปเนาะถือว่ามันก็จะมีการปะทะตามความงุ้งงิ้งนะความงี่เง่าความอะไรที่แบบนิสัยเรานั่นแหละมันก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ลินต้องบอกว่าต่อให้คุณรู้ว่าคุณงี่เง่าคุณก็จะงี่เง่าอ่ะงี่เง่าเราไม่ดีนะแต่ฉันก็จะงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นชาวราศีกันที่แบบค่อนข้างที่จะดื้อแต่ว่าเราต้องบอกว่ามันไม่ได้ทะเลาะกันเชิงที่จะผลักกันออกไปขนาดนั้นแต่ถ้าใครอยู่ในตำแหน่งของคนคุยหรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้เราก็อยากให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าการตัดสินหรือการที่เราจะต้องขอความชัดเจนอ่ะมันไม่ได้มีองค์ประกอบแค่ความรักอย่างเดียวมันก็มีองค์ประกอบอื่นด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้คุณคบกันอยู่ในสถานะไหนบางคนอาจจะรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ บางคนอยู่ตำแหน่งผิดที่ผิดทางทำให้ความสัมพันธ์มันยังไปไม่ได้เราก็เลยมองว่า ในช่วงจังหวะเดือนกันยายนก็ให้ค่อนข้างต้องมีสติเพราะว่าไพ่สุดท้ายขึ้นใบสติขึ้นมาเนาะความสัมพันธ์จะดีจะรอดจะไปดีมากๆจะแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบไม่เกิดเป็นปัญหาคือสติเลยการควบคุมสติการควบคุมอารมณ์ของชาวราศีกันต้อง up level เรื่องนี้กันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าหลายเรื่องชาวกันก็เก็บมาเยอะแล้วบางทีก็เป็นสายเก็บด้วยเก็บไปเก็บมาแล้วมันกลายเป็นระเบิดเวลาได้เหมือนกันแต่ถ้าใครบอกว่าเราไม่ได้เก็บอะไรมาแล้วเราเริ่มปล่อยตัวเองได้แล้วถือว่าทำได้ดีค่ะอลิสเชื่อว่านะว่าการอ่านไพ่ของอลิสเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นแค่เหมือนแค่ไกด์แล้วก็เป็นป้ายบอกทางให้คุณเดินไปในทิศทางที่คุณอยากจะไปจริงๆดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะตกเหวคุณก็คงไม่เลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะแต่ชาวราศีกันชอบไปขอชะโงกก่อนใช่ไหมดังนั้นถ้าคุณไปชะโงกคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีก็พอค่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวความรักของชาวราศีกันทั้งคนโสดและคนมีคู่อลิสคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าใครรู้สึกชื่นชอบนะคะหรือว่ายังไม่ได้ติดตามกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมี pick a card เต็มๆเลยในช่องเนาะเข้าไปดูได้ถ้าใครเพิ่งมาใหม่มีหลายๆคลิปให้คุณได้เลือกสรรยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะขอให้มีความสุขในวันเกิดของตัวเองแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย